เกิดมาปุ๊บเราก็เจอพ่อเลย พ่อทำสวน แล้วก็เป็นสวนระบบเคมีมาตั้งแต่มาตั้งแต่เราลืมตาเราเกิดมาเราก็รู้แล้วว่าพ่อเราฉีดยา ยาไล่หนอนไล่แมลงทั่วๆไป แต่เราก็รู้นะคะว่ามันเหม็น แล้วก็พ่อก็จะเป็นคนหนึ่งที่เหมือนเกษตรกรทั่วไปที่จะได้โควต้าบินเที่ยวต่างประเทศจากบริษัทขายยาในทุกๆปี เพราะว่ายอดถึง พอมาสักระยะหนึ่งพอเราอยู่คุณพ่อก็ทำสวนไปก็เกิดอาการป่วยนะคะ เราบอกว่าเราน่าจะทำสวนของเราสี่สิบไร่อะเป็นเกษตรอินทรีย์ดีกว่านะคุยกับคุณแม่คุยกับคุณแม่คุณแม่เห็นด้วยแต่คุณพ่อไม่เห็นด้วยคุณพ่อก็ยังใช้อยู่เราก็หมักทุกอย่างไว้เลยแล้วก็พยายามให้เขาใช้เขาบอกมันช้า จนสุดท้ายก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตก็เปลี่ยนเลยค่ะหักดิบเลยแล้วก็ทำเป็นเกษตรอินทรีย์ก็ณปัจจุบันก็เข้าสู่ปีที่แปด สิ่งสำคัญก็คือเรามีครูบาอาจารย์เรามีองค์ความรู้ที่บอกเราแล้วว่าหญ้าไม่ใช่ศัตรูพืชที่สวนสี่สิบไร่ก็คือจะใช้การตัดหญ้าทั้งหมด การตัดหญ้าจะทำให้ความชื้นในดินยังคงอยู่การชะล้างหายไปของหน้าดินจะน้อยลง อากาศที่ร้อนมากขึ้นอุณหภูมิที่มีความร้อนมากขึ้นถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้าความชุ่มชื้นในดินหายไประบบนิเวศที่คงอยู่ช่วยดูแลจัดการก็จะหายไป จันทบุรีมีปัญหาเลยค่ะปีที่แล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำแล้งปีนี้ชลประทานประกาศแล้วจันทบุรีฤดูกาลหน้าฤดูกาลผลไม้เนี่ยแล้งแน่นอนเพราะฉะนั้นคนที่ยังใช้ระบบของการฉีดยาฆ่าหญ้าใช้ยาฆ่าแมลงในการกำจัดศัตรูพืชทั้งหมดมีผลกระทบแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ส่วนนี้ก็คือที่สวนนะคะก็จะสังเกตไม่ว่าจะเป็นแปลงเล็กแปลงใหญ่จริงๆทุเรียนเราเนี่ยเป็นทุเรียนถือว่าเป็นทุเรียนสายพันธุ์เก่าแก่หลายๆแปลงแต่แต่ที่ถ่ายรูปมาให้ดูนี่เป็นแปลงใหม่ก็คือเราใช้การตัดหญ้าทั้งหมดแล้วก็ให้ให้หญ้าเขา ได้เติบโตเราจะมีหญ้าทุกอย่างอย่างหญ้าคอมมิวนิสต์แล้วก็มีหญ้าคาเราก็มีก็ปล่อยให้ยาวเลยค่ะพอถึงเวลาตัดแล้วค่อยมาห่มแล้วก็ใช้มูลสัตว์แล้วก็ใช้น้ำหมักในการที่จะราดลงไปใช้น้ำหมักรสเปรี้ยวช่วยเพื่อคุมดินไปฆ่าหนอนหรือว่าไปจัดการตัวที่จะ ขึ้นสู่ต้นถ้าสมมติว่าหญ้าเราสูงแล้วเราตัดจนเลี่ยนเตียนหมดแมลงหรือพืชว่า ศัตรูพืชที่อยู่ในดินเขาไม่มีที่ไปเขาจะขึ้นต้นไม้ค่ะ แมลงเขาก็จะขึ้นต้นไม้แล้วก็ไปรบกวนต้นไม้เราเพราะนั้นเราก็จะตัดหญ้าที่ไม่ได้ต่ำเกินไปเพื่อให้คุมดินได้อยู่นะคะ ส่วนปัจจัยการผลิตเนี่ยมีหลายสูตรมากมาย อันนี้ของที่สวนเอง อย่างตัวฝักคูณเนี่ยก็พวกค่าหนอนค่าเพี้ย ก็วิ่งขึ้นอำเภอสอยดาว รถกระบะหนึ่งคัน เอาของฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุนอะไรนะคะ ก็มีหนอนตายหยากกับตัวสาระ อันนี้ตัวหนอนตายหยากกับสาระ คือต้องมีปัจจัยการผลิตเยอะ อันนี้บอระเพ็ด อันนี้หลานชายค่ะ ก็ต้องทำ อันนี้สาหร่ายหางกระรอกก็ถือว่าเป็นจุลินทรีย์ครอบจักรวาลของเรา แล้วก็ไปตาม คือเคยรถกระบะเราก็ใช้ลุยในสวนทั้งหมดนะคะ แล้วก็หมัก อันนี้ก็น้ำหมักรสเปรี้ยวที่จะใช้รสในดินด้วยก็หมักมะเฟือง คือที่สวนก็จะหมักทุกรส อันนี้คือน้ำหมักมังคุดนะคะ เพราะช่วงหนึ่งที่เชื้อราราสีชมพูเนี่ยลงต้นทุเรียนกันเยอะ ซึ่งช่วงนั้นที่เกิดปัญหานักวิชาการเขาจะหิ้วกระเป๋ามาหนึ่งใบ แล้วเขาบอกว่าฝังเข็มต้นทุเรียนกัน แล้วก็ปักเข็มใส่ต้นทุเรียนกัน เกษตรกรก็กะว่าเดี๋ยวต้นทุเรียนเราจะฟื้น แต่ฉีดยาต้นทุเรียนแปลงข้างๆนี่เข็มเต็มเลยค่ะ สุดท้ายก็ตายคือกันแด้ ก็ไม่เห็นรอด ในขณะของเราเราใช้น้ำหมักน้ำหมักรสฝาด น้ำหมักจากมังคุดที่เราเก็บในแปลงเรามีมาใช้มาจัดการ ต้นอาจจะตายหรือจะรอด บางต้นรอด เพราะว่าดินเราดี สุดท้ายมันอยู่ที่ราก จุลินทรีย์ที่รากดี ดินไม่เสีย ต้นไม้แข็งแรงค่ะ แต่เมื่อไรเราอัดเคมีลงไปเยอะ จุลินทรีย์ก็เสีย ดินก็เสีย มันจะมีแรงกำลังที่ไหนที่จะไปดูแลต้น อันนี้คือปล่อยน้ำทางดิน อันนี้ฉีดพ่นทางใบนะคะ คือถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์ฉีดพ่นเห็นไหมคะ เด็กตัวเล็กตัวน้อยอยู่ได้ แต่ถ้าใช้สารเคมีเราไม่มีโอกาสอยู่ในสวนแบบนี้ได้เลยเห็นหญ้านะคะ มันก็จะเขียวเราที่สวนก็จะมีทั้งมังคุดทุเรียนเงาะลองกองพืชสมุนไพร เพราะนั้น สี่สิบ ไร่เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาเลยในการที่เราจะทำเกษตรอินทรีย์ อันนี้กล้ายืนยันหลายคนบอกว่า โอ้ บางคนเป็นนำข้อมูลแค่ห้าไร่สิบไร่ แล้วบอกโอ้ยก็พูดได้ห้าไร่สิบไร่ เดี๋ยวให้ดูแปลงสี่ร้อยไร่ที่กำลังทำค่ะ เนี่ยค่ะสวนทานทิพย์เนี่ยสี่ร้อยไร่ ก็เข้าไปช่วยเขาอยู่นะคะ แล้วหลายๆแปลงเองจริงๆแล้วบางคนนะคะ บอกว่าเฮ้ยยังฉีดยาฆ่าแมลงอยู่อะแต่เรารู้นะว่าการใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ดีหนูว่าเรื่องยาฆ่าหญ้าเนี่ยหลายๆแปลงเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า มัน มันไม่ได้มันแค่เกษตรกรเรายังติดอยู่แค่ว่ามันง่ายและสะดวก
ครับ
เอาตรงๆง่ายสะดวกไวโอ้ยมาจัดการแบบนี้นะมันยุ่งยากแต่เราลืมมองไปว่าระบบนิเวศที่มันอยู่ในแปลงมันเกิดคุณค่ามากขนาดไหนการชะล้างการสูญเสียหน้าดินไปการทำลายพระแม่ธรณีลงไปลึกขนาดไหนเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันสะสมอยู่มันไม่ได้อยู่แค่แค่รุ่นเรารุ่นลูกเราอีกรุ่นหลานเราอีกแต่ถ้าเราให้ข้อมูลให้ทุกคนได้ทราบข้อมูลเหล่านี้ทุกคนจะเข้าใจแล้วก็จะโอ้เวลาเดินเข้าสวนโอ้ยอากาศสดชื่น สูดลมหายใจเจอแมลงนู่นแมลงนั่นเยอะแยะมากมายนะคะ จริงๆประเด็นหลักในการทำเกษตรอินทรีย์อยู่ที่หัวใจเท่านั้นค่ะไม่ได้ตัวอื่นเลยหัวใจและการการค้นหาการเรียนรู้แล้วก็มีเทคนิคไม่ได้ยากถ้าเรามองทุกอย่างมันเป็นปัญหาเราคงไม่เราคงทำอะไรไม่รอดหรอกเนอะพี่เนาะ
อืม
ก็ในเมื่อเราบอกว่าเราอยากจะได้เงินเราอยากจะได้สุขภาพที่ดีการจัดการไม่ยากที่สวนก็การจัดการไม่ยากเราก็ช่วยกันนะคะวันนี้จันทบุรีเราเองอ่ะมีแปลงเกษตรอินทรีย์มีกลุ่มอย่างกลุ่มพี่รัฐไทยปัทวีโมเดลอยู่มีศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรดอยู่วันนี้องค์ความรู้มันมีคนที่เขาเรียนผิดมาแล้วอ่ะ เขาก็จะบอกได้ว่าเฮ้ยอย่างนี้อย่าอย่าไปทำนะมันเป็นการเรียนผิดมาเรียนถูกเลย คือวันนี้องค์ความรู้มันมีมันอยู่ที่ว่าเกษตรกรเราอ่ะยังรู้สึกว่าโอ้โห คือจะบอกไม่มีทางเลือกไม่ใช่อ่ะมันมีทางเลือกค่ะแล้วมันเป็นทางรอดด้วยเพียงแต่ว่าวันนี้ใจอยากเลือกป่ะ
อืม ครับ อืม
วันนี้มันอยู่ที่ว่าใจยังไม่อยากเลือกอ่ะ <laughs> ใจมันยังรักไอ้สามสารนี้อยู่อ่ะซึ่งเราก็เปลี่ยนเขาไม่ได้ทั้งหมดแต่วันนี้มาให้ดูข้อมูลแลกเปลี่ยนกัน ของที่สวนเองก็หนึ่งปีก็ตัดสามรอบนะคะคำนวณค่าใช้จ่ายก็ปีประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น เหมือนกันจ้างเขาแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาหนูเชื่อว่าคนที่ซื้อยาฆ่าหญ้าแล้วไปฉีดเนี่ยคือความถ้าความคุ้มทุนคุ้มคุ้มต่างของเรื่องเงินเนี่ยอาจจะมีต่างกันแต่ความคุ้มของสุขภาพมันวัดค่าไม่ได้อะเพราะสุดท้ายเราไปเสียเงินที่บั้นปลายในการที่เราจะเสียเอ่อเสียสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโรคผิวหนังเองหรือการสะสมของสารเคมีหรืออากาศที่เราสูดลมหายใจเข้าไปพอฉีดไปแล้วมันไม่ได้ไปไหนมันอยู่ที่ในอากาศและอยู่ในสวนของเราทั้งหมด คือถ้าเราจะทำเกษตรอินทรีย์จริงๆ การเดินดูสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่ในสวนทั้งหมดมันจะสร้างสร้างความรู้สึกที่เรารู้สึกมันผูกพัน เราไม่ได้ทำอาหารทำการกินมาเพื่อขายอย่างเดียว แต่เราจะกินทุกอย่างที่เราปลูกในแปลงแล้วให้คนอื่นกินแล้วเรารู้สึกว่าคนกินเขารู้สึกมีความสุข คนที่ทำสวนเกษตรอินทรีย์สุดท้ายแล้วผลผลิตที่ที่ได้ มันจะมีชีวิตค่ะ มันจะมีชีวิตมีเขาเรียกว่าอาหารที่เป็นอาหาร มังคุดจะมีเส้นใยมีเนื้อขาวฟูและมีกลิ่น มังคุดออร์แกนิกจะมีฤทธิ์เย็น มีสารเซนโทน มีสารเทนนินครบ แต่เมื่อไหร่ที่เราฉีดยา พ่นไล่แมลงไล่หนอนด้นไล่ต่างๆปุ๊บแล้วไปเคลือบอยู่ที่เปลือกของมังคุดทั้งหมดฤทธิ์เย็นจะหายไปสรรพคุณทางยาของมังคุดจะหายไป เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราบอกว่าราชินีผลไม้คือมังคุด แต่คุณใช้สารเคมี ราชินีคุณจะไม่เป็นราชินีแล้วค่ะ ราชินีจะเป็นนางร้ายหันมาทำลายเราได้